เฮ้ยเรากินกาแฟที่ไหนชัย สารวิน
สารวิน นึกไม่ออกนึกไม่ออก
อร่อยอ่ะแม่งกินแม่งนี่กาแฟเนี่ย มิตรไมตรี พี่กิจกินอะไรเค้กเหรอ เชียส เยี่ยมเลยแล้ววินนี่แม่น้ำนี่เต็มลำธารเลยเนี่ย กินแล้ว
เมื่อหิมะละลาย กลายเป็นสายธารา จากเขาสูงเสียดฟ้าไหลลงมาสู่อันดามัน ผ่านแผ่นดินหลากหลายผ่านคนมากมายเผ่าพันธุ์ล้านล้านแม่น้ำรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั้น สาละวิน ผู้คนอยู่ริมฝั่งน้ำชุ่มชื่นช่ำด้วยน้ำอาบกินสายน้ำเรียงคนทั้งสิ้นไม่เลือกถิ่นไม่เลือกเผ่าพันธุ์แต่คนนั้นต่างจิตต่างใจ เดี๋ยวรักใครเดี๋ยวทำร้ายกันไม่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันมุ่งฟาดฟันฆ่ากันให้บรรลัย สาละวินมีทั้งสิ้นกี่หยดน้ำมนุษย์ตาดำดำมีทั้งสิ้นกี่ผู้คนหยดน้ำอยู่สาละวินรวมกันทั้งสิ้นเป็นหนึ่งสายชนแต่มนุษย์ผู้น่าจะงนมีไม่กี่คนกลับไม่เคยร่วมกันสาละวินสาละวินสาละวินสา